ฮะ
อ๋อมึง
อะไรนะ
ตัดเน็ตมันร้อยตัดเน็ต ไป
ต่อยกูต้องตัดเน็ตด้วยเหรอ
ตัดเน็ตอะไร
โอ้โหมีพยาน
มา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 กูมีโอเวอร์เลย
เปิดโอเลยละ
เออเปิดดิเปิดเลย
อืม ตัดเน็ตไอ้เหี้ย
เออเซฟไปหน่อยใครอะใครตัดเน็ตถามไปดิ
คนไหนคนไหนตัดเน็ต
มึงอ่ะมึงด้วยขอดูโอเวอร์เลยกี่แดงด้วยวินตะเกีย
เออ
ได้
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ไป
กรุงเทพนักหลวงแค่ไหนเธอพาฉันไปฉันก็ไม่เคยเสียว
60ไปเลย
เธอเองจะเหี้ยมยังไงจะโหดยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว บ่อยครั้งที่เธอรับไปยังไงยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว
ยาว ยาวตัวสอง
คืนนี้เธอมาแป๊บเดียวที่อื่นไม่เสียวปักเสียวมาเสียวตอนซอยเสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุด
ยาว ยาวหมดเลยไอ้เหี้ยหมดวงเลย
เสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย เจ้าพ่อใหญ่โตแค่ไหนฉันเจอเมื่อไหร่ฉันก็ไม่เคยเสียว
ขอได้ไหมล่ะไฮไล
ไม่ออกไม่ได้
มือปืนมารับ
ท์ได้ไหมล่ะ
บอกแล้ว
ฉันไปยังไงยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว คืนก่อนที่โกขู่ฉันทั้งคืนทั้งวันฉันก็ไม่เคยเสียว คืนนี้มันมาเดี่ยวเดียวที่อื่นไม่เสียวเสือกมาเสียวตอนซอยเสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
มันเหลืออยู่ยังไงแม่
เสียวเสียวเสียวที่สุด
ตัวพี่หลับยาวแต่ตัวแรก
เสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ยาวทอง
ฉันเองมันก็ไม่ใหญ่แต่ไปที่ไหนฉันก็ไม่เคยเสียว
เหลือตอนแรก
บ้านฉันจะเปลี่ยวยังไงจะลึกยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว
พร้อมน้ำมันตาย
คนร้ายบุกเข้ามาที่ท่านู้นท่านี้ฉันก็ไม่เคยเสียว คืนนี้มันมาอีกเที่ยวฉันเผลอแป๊บเดียวเอ๊ะเสือกมาเสียวตอนซอย
ได้ปะ
ตัวนี้จะตายแล้ว
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
ตาย
เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ขีดนะ เป็นไร
พี่กูตายพี่กูเหลือศูนย์
คืนฉันเมาเต็มที่นั่งรถแท็กซี่ฉันก็ไม่เคยเสียว
เฮ้ย
แท็กซี่โค้งไปโค้งมาแซงซ้ายแซงขวาฉันก็ไม่เคยเสียว
ตัวตัดไม่ได้ตัด
ไม่ได้พี่ลองตัวเองนะ
แท็กซี่จะขับยังไงจะขี่ยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว
เฮ้ยมันได้เคาน์เตอร์ผมไอ้เหี้ย
เข้าซอยฉันขนลุกเรียวที่อื่นไม่เสียวเสือกมาเสียวตอนซอยเสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
จ
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
ยาว
เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ยาวหน้า
กรุงเทพน่ากลัวแค่ไหนเธอพาฉันไปฉันก็ไม่เคยเสียว เธอเองจะเหี้ยมยังไงจะโหดยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว บ่อยครั้งที่เธอรับไปยังไงยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว
เจ็บแล้ว
คืนนี้เธอมาแป๊บเดียวที่อื่นไม่เสียวปักเสียวมาเสียวตอนซอย